เช้าเวลาผมไปหกโมงเช้าแล้วไอ้พวกพนักงานพวกขายของในห้างเดิน ทำบุญกันแล้วตักบาตร
เขาจะขายเขาเขาจะลงน่าจะรวมรวม
เออเขาจะเอา เอาฟางข้าวมาไว้ข้างหน้า บ้านเราไม่ดีนะ อูลองไหมอูนี่ของแปลกเลยแหละ
เฮียทำไมชอบแบบผลักหาอะไรที่มันแบบ พลึกกึกกือให้ให้น้องให้ลูกให้หลานลองแบบให้มึงตายก่อน
ตอนนี้ก็ดูไอ้โอ้คนเดียวเลย
เออเฮ้ยอูมึงลองเลยดันดันใจเลยอ่ะ
ปกติกล้อง บอกให้เปิดไอ้ตัวไม้
คลิปแรงไง
เออ
ไปไหนขวาซ้าย
อ้าว ถ้าถ้าถ้าตรงไปก็ออกถนนเส้นเดิม
ร้านเราเหรอ โอ้โหไกล ขายได้เช้าแล้ว
เฮียนึกว่ามันอันนี้เป็นร้านเฮียดูหนังพม่าเลยว่ะ
ไหนก่อน
เฮ้ย ก็ดี ช้อปปิ้งมอลล์นี่ไงเฮียที่บอกแพลทินัม
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกที่หนึ่งยำนี่
อ๋อ
สองสามเท่าตัวเลย แล้วก็ด่าใช้พระที่นั่งเข้ามา ก็นี่เรื่องใหญ่เนี่ย ห้างหลายที่อ่ะ ไม่เรื่อง
มันฝรั่งบ้านเราปลูกได้อยู่เนาะ
ได้ครับถามว่า
That is the traffic at Mandalay, Myanmar. Thanks for watching.